สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำ Blender ค่ะ วันนี้เราจะทำโซฟาค่ะ แต่โซฟาของเรานะคะ ก็จะแบบไม่ธรรมดาแน่ๆค่ะ เพราะเราจะมีผ้าขึ้นมาแล้วก็มีหมอนค่ะ ให้ได้ใช้เครื่องมือหลากหลายขึ้นนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มแรกเข้าในโปรแกรมค่ะ แล้วก็คลิกที่พื้นของโปรแกรมนะคะ แล้วก็คลิกที่กล่องของเราเป็นกล่องเริ่มค่ะ เราจะทำเบาะก่อนนะคะ ปรับขนาดเบาะโดยการกด SZ ค่ะ ให้ความสูงมันต่ำลงมาพอดีกับขนาดเบาะของเรา เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราต้องให้เบาะกว้างหรือหนาแค่ไหนค่ะ โดยการกด S แล้วก็แกนที่เราต้องการจะปรับค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่ค่ะ กดที่ปุ่ม Modify นะคะ แล้วก็ Add Modify ค่ะ เลือก Subdivision ค่ะ Subdivision นะคะ เราไว้ปั้นรูปร่างให้มันมีรูปร่างเหมือนที่เราต้องการนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กด A นะคะ เพื่อคุมชิ้นงานทั้งหมดนะคะ ทำในโหมด Edit Mode นะคะ แล้วก็กด Ctrl R ค่ะ เพื่อจะปรับชิ้นงานของเราให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เลื่อนมาทางซ้ายแล้วก็กด Ctrl R อีกรอบเลื่อนมาทางขวาค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งแล้วก็คลิก Ctrl R เหมือนเดิมค่ะ 2 รอบทั้งสองข้างค่ะ กลับมาที่โหมด Object นะคะ Object Mode ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เบาะออกมาแล้วค่ะ ก็จะทำพนักพิงแล้วก็พนักวางมือนะคะ เข้าไปที่ Add ค่ะ เลือก Mesh แล้วก็เลือก Cube ค่ะ ครับ แล้วก็มาปรับขนาดของที่วางมือของเรานะคะ ให้ได้กับที่เราต้องการค่ะ กดที่ SX ค่ะ เพื่อให้มันแคบลง แล้วก็เช็คดูนะคะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนโหมดค่ะ เป็นโหมด Edit Mode นะคะ คลิกที่กล่องค่ะ เลือก Modify นะคะ รูปประแจค่ะ Add Modify แล้วก็เลือก Subdivision ค่ะ แล้วก็กด Ctrl R ค่ะ Ctrl R แล้วก็ลากไปทางด้านซ้ายค่ะ 1 ที แล้วก็ด้านขวาอีก 1 ทีนะคะ แล้วก็เป็นแนวนอนด้านล่างแล้วก็ด้านบนอีกอย่างละครั้งค่ะ จะได้มาเป็นเหลี่ยมที่วางมือนะคะ จะดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็เช็คนะคะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วหรือยังค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เพิ่มจำนวน viewpoint ค่ะ เพิ่มขึ้น จะทำให้วัสดุมันละเอียดขึ้นค่ะ กด Shift D นะคะ เพื่อ Copy ชิ้นงานของเราไปไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นที่วางมืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ปรับขนาด แล้วก็วางในตำแหน่งที่พอดีค่ะ หมุนดูความเรียบร้อยนะคะ กดเบอร์ 3 ค่ะ มันจะเห็นมุมด้านข้างนะคะ แล้วก็ Shift D อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้จะเอาไปเป็นพนักพิงนะคะ กด RZ ค่ะ เพื่อหมุนวัสดุของเราค่ะ แล้วก็กดมุมบนนะคะ กดเลข 7 ค่ะ จะเห็นมุมท็อปค่ะ แล้วก็ย้ายไปไว้ตรงที่เราจะวางอะค่ะ แล้วก็หมุนดูรอบทิศทางค่ะว่าเราวางไว้พอดีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นพนักพิงแล้วก็เลยจะเพิ่มส่วนสูงมาหน่อยก็กดที่ SZ นะคะ มันจะได้ความสูงเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็หมุนดูแล้วก็วางให้พอดีค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ที่นั่งแล้ว ต่อไปเหลือขาค่ะ ค่ะ เริ่มทำขานะคะ เราจะกด Add ขึ้นมาแล้วก็เลือกคิ้วนะคะ ปรับขนาดด้วยการกด S ค่ะ แล้วก็ลากมาตำแหน่งที่จะวางขาค่ะ กด 1 นะคะ จะเห็นมุมด้านหน้าค่ะ เป็นแบบ 2 มิติจะดูง่ายกว่าค่ะ แล้วก็กด S Z ค่ะ ก็จะทำให้ความยาวมันเพิ่มขึ้นค่ะ แกน Z จะเพิ่มค่ะ แล้วก็ปรับขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ อันนี้ให้เปลี่ยนเป็น Edit Mode นะคะ แล้วก็เลือกคลิกแค่ตรงด้านล่างสุดค่ะ เพื่อเราจะปรับขนาดขาให้เล็กลงค่ะ โดยการกด S นะคะ แล้วก็ทำให้เล็กลงได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนไว้ตำแหน่งที่เราต้องการได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ กด Modify ค่ะ แล้วก็ Add Modify ไปที่ Subdivision ค่ะ กด Edit Mode นะคะ เลือก Ctrl R เหมือนเดิมค่ะ ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเหมือนเดิม แต่อันนี้จะเป็นแค่แนวนอนนะคะ เพราะว่าเป็นขา ค่ะ แล้วก็เราจะมาเพิ่ม viewpoint กันค่ะ เพื่อให้ขาของเรามันแบบมีความละเอียดขึ้นนะคะ เพิ่มไปเป็น 2 ค่ะ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ แล้วก็กลับมาที่ Object เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้การกด Shift D นะคะ เพื่อ Copy ขาจากอีกฝั่งมาไว้อีกฝั่งค่ะ ทำอย่างนี้ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ให้ครบ 4 ขาเลยค่ะ แล้วก็ลองเทียบขนาดดูว่ามันตรงหรือเปล่านะคะ ค่ะ หมุนๆดูค่ะ ค่ะ พอตรงแล้วนะคะ อันนี้ตามรูปก็จะดูตรงแล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะมาแยก Material กันค่ะ คลิกชิ้นวัสดุนั้นแล้วก็เลือก Material ค่ะ นะคะ อันนี้พนักพิงกับเบาะก็คือเป็นวัสดุเดียวกัน ก็เลือกเป็น Material เฉยๆเหมือนกัน พอเป็นขาก็จะเปลี่ยนโดยการกด New ค่ะ ก็จะเป็น Material 001 เลือกทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ พอครบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการคลิกที่พนักพิงนะคะ แล้วก็เลือก Render ค่ะ เลือกเป็น Cycle นะคะ Cycle แล้วก็คลิกลูกบอลข้างบนนะคะ เป็น Render เป็นการแสดงผลออกมาเป็นสีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีเก้าอี้กันค่ะ ก็เลือกสีตามที่เราชอบเลย วัสดุที่เราเลือก Material เหมือนกันก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปเปลี่ยนขาค่ะ แล้วก็กลับมาเป็น Solid เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นให้เรากด Shift ค่ะ แล้วก็เลือกวัสดุตรงพนักพิงแล้วก็เบาะนะคะ ให้รวมโดยการกด Ctrl J เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นก็มาชิปที่ขาสีข้างค่ะ แล้วก็กด Ctrl J อีกรอบหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ทั้งเก้าอี้ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วค่ะ เวลาเปลี่ยนอะไรตอนนี้ก็คือ จะไปด้วยกันหมดแล้วค่ะ แล้วเราก็เพิ่ม Render เป็นสี แล้วก็ Viewpoint เป็นสีค่ะ เพื่อให้มันมีความละเอียดขึ้นค่ะ กดที่ Object นะคะ แล้วก็เลือก Smooth ก็จะ Smooth ขึ้นไปอีกค่ะ ชิ้นงานเราก็จะดูมีความโค้งเป็นธรรมชาติขึ้นค่ะ แล้วก็จัดไฟเพิ่มได้ค่ะ เวลาเราจะ render ออกมา ให้ได้แสงตามที่เราชอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เก้าอี้ออกมาค่ะ ตอนนี้ก็คือเก้าอี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำผ้ากันค่ะ ผ้าที่วางอยู่บนโซฟานะคะ กลับไปที่ Solid ก่อนค่ะ เลือก All แล้วก็เลือก Plane นะคะ เป็นระนาบค่ะ เราก็จะได้วัสดุที่เป็นระนาบขึ้นมานะคะ ให้เราปรับขนาดระนาบค่ะ เป็นขนาดผ้าที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราต้องการเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็จะให้มันเล็กลงก่อนนะคะ กด S ค่ะ ปรับให้เล็กแล้วก็กด S Y ค่ะ จะได้ความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะหมุนผ้านิดนึงค่ะ ใช้คำสั่ง R นะคะ แล้วก็เป็น Edit Mode เลือก Subdivide ค่ะ ให้เป็นเลข 30 นะคะ จากนั้นมาที่ Physics นะคะ เลือก Cloth นะคะ เป็นวัสดุผ้าค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Cotton นะคะ แต่ถ้าเป็นโซฟาเราจะเลือกเป็น Collision ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรับให้มันพอดีค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกด play แล้วให้ผ้ามันตกลงมาเป็นแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กะมุมแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆอะค่ะ คิดว่าได้แล้วก็กด play เลยนะคะ ค่ะ ลองกด play ดูค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ stop เอาจังหวะที่เรารู้สึกว่าสวยนะคะ ค่ะ พอได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าไปแล้วก็เลือก modify ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือก add modify นะคะ เลือก subdivision เหมือนเดิมค่ะ ผ้าจะแบบมีความเนียนขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่ม viewpoint ขึ้นไปอีกค่ะ ผ้าก็จะมีความเนียนเยอะเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ material นะคะ แต่เราจะ add material ใหม่ก็จะเป็น material 002 ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เราจะทำหมอนนะคะ เป็นหมอนที่วางอยู่บนโซฟานะคะ ให้เราเริ่มเข้าไปที่ add ค่ะ แล้วก็เลือกคิ้วค่ะ แล้วก็มาปรับขนาดคิ้วด้วยการกด S ค่ะ ให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ย้ายไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางหมอนนะคะ แต่เราก็ต้องปรับขนาดให้มันเป็นไซส์ของหมอนก่อนนะคะ ก็ต้องลองเทียบกับโซฟาดูก่อนค่ะ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหมอนนะคะมันต้องมีความแคบก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเอาไปพองลมอีก ก็ปรับ S Y ให้แคบก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทียบไปกับโซฟาค่ะ ขยายก็ใช้ปุ่ม S เหมือนเดิมค่ะ ถ้าหมุนใช้ R ถ้ามองมุมหน้าก็กดเลข1ค่ะ มองมุมข้างกดเลข3จะเห็นชัดค่ะ กดเอียงนี่ใช้ R นะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการนะคะ เข้าไปที่ Edit Mode ค่ะ แล้วก็ต้องตัดแบ่งนะคะ แล้วก็ไปที่ Ctrl R เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิกค่ะ แล้วก็เลือก Loop Cut เนี่ยนะคะ เลือก 30 ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ Ctrl R อีกรอบหนึ่ง 30 เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เท่ากันนะคะ เวลาพองก็จะดูธรรมชาติกว่าค่ะ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ ด้านข้างก็คลิกเหมือนเดิมค่ะ Ctrl R พอเส้นเหลืองขึ้นแล้วก็กดคลิกซ้ายค่ะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการจะตัดนี่ค่ะ คลิกปุ๊บ แล้วก็มากรอกว่าเราจะเอาเท่าไหร่ ครั้งนี้ก็ประมาณ 2 ค่ะ 2 หรือ 3 ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ถือว่าเราแบ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปที่ Modify นะคะ เลือก Subdivision เหมือนเดิมค่ะ กลับมาที่ Object Mode เหมือนเดิม มาที่ Object นะคะ แล้วก็เลือก Smooth ค่ะ หมอนเราก็จะดู Smooth ขึ้นมาค่ะ แต่ยังแบนอยู่ ก็ไปที่ Physics ค่ะ เลือก Cloth เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าผ้าจะตกนะคะ เราต้องไปปรับที่ Pressure นะคะ Pressure คือแรงดันเอา 5 ค่ะ แล้วก็ Gravity ปรับเป็น 0 นะคะ คือแรงโน้มถ่วงให้เป็น 0 ให้เราเลื่อนตรง Frame Rate ข้างล่างอะค่ะ ให้เป็น 0 ค่ะ คือตอนเริ่มต้นก่อนที่ผ้าแล้วก็หมอนจะมีการขยับค่ะ ก่อนที่ผ้ามันจะตกลง ก่อนที่หมอนจะค่ะ ก็กด play มันก็จะตกลงมาค่ะ แล้วก็เลือก stop ในจังหวะที่เรารู้สึกว่าสวยแล้วค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็คือมันเกินไปแล้ว ก็ Ctrl Z กลับมาที่เดิม ลากกลับมาเป็น0เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็เริ่มหาจังหวะที่พอดีใหม่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่พอดีนะคะ ก็เลยลองลากดูเผื่อจะได้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเละค่ะ ก็เลย Ctrl Z กลับไปเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ ปล่อยค่ะ อีกรอบนึง รอบนี้คิดว่าได้แล้วค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะก็ดูเป็นแบบที่เราคิดไว้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเป็นอีกโหมด Render นะคะ เปิดโหมด Render จะได้ดูสีแล้วก็ความเงาของภาพชัดเจนค่ะ เพราะเราจะมาเปลี่ยนลายหมอนกันนะคะ คลิกไปที่หมอนนะคะ แล้วก็ไปที่ Material ค่ะ เปิด Material ใหม่เป็น Material 002 นะคะ แล้วก็เลือกสีที่คิดไว้เลยนะคะ ค่ะ จะเป็นสีพื้นก็ได้หรือแบบจะเลือกลายๆก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบที่ใกล้เคียงกับที่เราคิดไว้สุดนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ น่าจะเสร็จแล้วค่ะ เหลือปรับแสงก่อนที่เราจะ render ออกไปเป็นรูปภาพนะคะ ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราจัดไฟแล้วก็จัดกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คืองานที่เสร็จสมบูรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะคะ ลองดูรอบๆค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เวลาเราจะ render ไปใช้เป็นรูปภาพหรือว่าแอนิเมชันนะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่ Render ค่ะ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็น Render Image หรือว่า Render Animation นะคะ ก็แล้วแต่เราจะใช้งานค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ